ฮือฮาทั่ว ติ๊กต็อก คลิปของพลอยในวัย สิบสาม ปี หน้าเดิมเป๊ะ สวยมาก เป็นซุปตาที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆเลยแหละค่ะ สำหรับพลอยไลลา ชื่อเดิมเธอมาน เป็นน้องสาวของดารันบุญยศักดิ์ อดีตนักแสดงมีผลงานที่สร้างชื่อจากละครเรื่องระบำดวงดาวขุนศึก มาดามดัน สามีตีตรา และภาพยนตร์เรื่องบุปผาราตรีรักแห่งสยามชั่วฟ้าดินสลาย สี่แพร่ง และคิดถึงวิทยาล่าสุดในแอปพลิเคชัน TikTok ได้มีการแชร์คลิปของสาวพลอย เมื่อครั้งยังอายุ สิบสาม ปี ในตอนนั้นสาวพลอยเธอได้ไปขยับออกรายการชื่อดังอย่างยุทธการขยับเหงือก ที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยในคลิปหลายๆคนพูดถึงใบหน้าของเธอ ที่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่เปลี่ยนไปเลย และน้ำเสียงที่พูดไม่เปลี่ยนเลย ทรงจมูกเป๊ะทรงเดิมแค่จัดฟัน คอมเมนต์บางส่วนได้กล่าวเอาไว้ว่า เขาสวยแต่เด็กนะคะเนี่ย หน้าเดิมๆ แค่จัดฟันก็สวย ตอนนี้ไอดอลเลยครับ หน้าเดิมโครงเป๊ะๆ หน้าเดิมน่ารักมากเลย หน้าไม่เปลี่ยนเลยค่ะ